ผลการดำเนินงาน กิจกรรม E Market โรงเรียนบ้านหว้าน ตำบลสำโรงปราสาท อำเภอปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม โรงเรียนบ้านหว้าน ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด ตำบลสำโรงปราสาท อำเภอปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษ เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปด คน โดยมีนายธนวัฒน์ทองดี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน การจัดการเรียนการสอนกับการขับเคลื่อนพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ โรงเรียนบ้านหว้าน มุ่งเน้นสร้างพื้นฐานให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะดังนี้ หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองที่ดี การดำเนินงานกิจกรรม E Market โรงเรียนบ้านหว้าน ขั้นที่ หนึ่ง ดำเนินการประชุม วางแผนงาน E Market โรงเรียนบ้านหว้าน เพื่อคัดเลือกสินค้าของโรงเรียน และผู้รับผิดชอบดำเนินงาน สินค้าของโรงเรียนบ้านหว้าน คือ ภาพปาติดศิลป์สร้างสรรค์ เป็นผลงานที่เกิดจากฝีมือการสร้างสรรค์ของนักเรียน ที่ใช้วัสดุที่มีในท้องถิ่นมาทำให้เกิดมูลค่า ทักษะที่นักเรียนมีนั้นเกิดจากการฝึกในโครงการฝึกทักษะอาชีพในโรงเรียน ขั้นตอนที่ สอง ดำเนินการฝึกทักษะการทำภาพปาติดให้แก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ในโครงการฝึกทักษะอาชีพ อีกทั้งยังมีการถ่ายทอดความรู้ในกิจกรรมชุมนุมศิลปะแก่นักเรียนที่สนใจ เพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ E Market เป็นโครงการที่ช่วยต่อยอดให้แก่นักเรียน ได้มีพื้นที่ขายสินค้า อันเกิดจากการใช้ทักษะที่ได้จากโครงการฝึกอาชีพในโรงเรียน อีกทั้งนักเรียนยังสามารถมีความรู้ในการจัดการ การบริหาร การคิดต้นทุน กำไร เป็นต้น ซึ่งนักเรียนสามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตได้ ขั้นตอนที่ สาม นำสินค้าขายในตลาดออนไลน์ เอส เอส เค สาม E Market ผลการดำเนินงาน E Market โรงเรียนบ้านหว้าน หนึ่ง นักเรียนมีทักษะและประสบการณ์ด้านอาชีพ มีคุณธรรม นำสู่เศรษฐกิจอย่างสร้างสรรค์ สอง สามารถนำทักษะที่ได้ไปต่อยอด พัฒนาเป็นธุรกิจในอนาคตได้ สาม เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน ยอดจำหน่ายในระบบออนไลน์และออฟไลน์ จำนวน สิบ ชิ้น เป็นเงิน หกพัน บาท เมื่อหักต้นทุนแล้ว นักเรียนจะมีรายได้ระหว่างเรียนเฉลี่ยคนละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท การมีส่วนร่วมกับชุมชน ชุมชนได้เข้ามามีบทบาทในกิจกรรมนี้ ในการให้การสนับสนุน ช่วยเหลือ และเป็นที่ปรึกษา เพื่อให้การฝึกทักษะอาชีพของนักเรียนก้าวหน้าและมั่นคง